ชมจ้อย
นี่ ส่งใจจอย <laughs> ทุกคนว่าถือบ่ ส่งมา เย็นทุกคนนะ สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮากลับมาเลี้ยงโง่อยู่หน้าคือเก่า มื้อนี้นะมาผู้เดียวทุกคนน้องกับแม่นะพากันขึ้นไปเลี้ยงควายอยู่ไห อยู่หน้าสาวหั่นแหละ และตอนแรกเขาสิเอาควายนะลงมาหน้านี้ เดี๋ยวเฮาสิมาหาเบิ่งเบ็ด ว่ามันสิเซอได้อยู่บ่เบ็ดแต่ปีแล้วนี่ อีพอ อีพอเฮ็ดเฮอตั้งแต่ปีแล้วนี่บ่จักว่ามันเซอได้อยู่บ่ บางอันสายมันก็หาดเลยทุกคน นี่ ด่างนี้พอเซอร์ได้อยู่ ไหมมันก็ยังใช้ได้อยู่ด่างนี้ ด่างนี้ก็พอได้อยู่ ด่างนี้สายมันหาดเลย ผูกเอาได้อยู่บ่นี่ นี่ด่างนี้ก็สายหาดเลย อันนี้ได้อยู่ นี่อันนี้ก็สายหาดเลย เบ็ดยังบ่ได้ใส่งานค่ะก็เอาออกมาใส่งาน นี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ได้เบ็ดสิบสี่ด่าง ที่เราสิลงไปหาเหยื่อมัน เดี๋ยวเราสิไปหาเหยื่อเอาขี้กระเดินเซอร์เอาทุกคน ว่าสิเอาเสียมมาขุดแล้วผัดหาเสียมบ่เห็นซ้ำอีแม่น่าจะเอาขึ้นไปเสียหญ้าเขาก็เลยสิเอา เอาผามาขุด ว่ามันสิได้บ่ นี่อันนี้เป็นขุยขี้กระเดินทุกคน เราก็ขุดไป นี่ อันนี้เป็นขี้กระดัก บ่ขี้กระเดินหอม ขี้กระเดินปลอมมาแล้วนี่ อันนี้ยังบ่แม่นอันเราต้องการเนาะเราต้องการตัวใหญ่ๆนะ เอาพาขุดบ่ถนัดไปเลยทุกคน นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน นี่นี่นี่ นี่ อันนี้แหละที่เราต้องการ นี่ อันนี้ ขี้กระเดิน ขี้กระดักอันนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราสิพันไว้ พันเป็นข้อไว้ เดี๋ยวมันสิไป นี่พันเป็นทอนทอน อืมขี้กระเดินป้อมตัวเพิ่งใหญ่เลยทุกคน เอาไว้เสิร์ฟเบ็ดกบ กบมักกินขี้กระเดินหอม อันนี้ขี้กระดัก ป่าบ่มักกินทุกคน เดี๋ยวเราสิมาเกาะเซอร์เบตไว้ก่อนทุกคน เพราะว่าไก่มาลักตอดกิน ไก่น้อยเพิ่นก็มักกินได้ขี้กระเดินกับเป็ดน้อย อุ้ยมันยังไหม้อยู่เลยทุกคน เดี๋ยวเราสิขุดเบิ่ง สิเห็นโตมันอยู่ เห็นแล้ว นี่ ตัวน้อยๆหนึ่ง เราสิหา หาขุดเอาอีก โตมันน่าจะใหญ่กว่านี้ นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นขี้กระเดินป้อม สิลองเอาขี้กระเดินนี้ไปเสิร์ฟเบิ่งว่าทุกคน นี่ ก็เข้าไปเลย เกาะแน่นๆอย่ามันหลุดเด้อทุกคน เวลาเกาะเบิ่งดีๆเด้อทุกคน ยันเกาะมือ ยันเกาะที่มือเจ้าของ เฮาก็ได้มาเลยทุกคนได้เบสสิบด่างหนึ่ง ขุดขี้กระเดินบ่ได้ เอาพาขุดมันยากหน่อยหนึ่งทุกคน เราจะลงไปเซอร์สิบด่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราก็มาฮอดบนเฮาเซอร์เบ็ดเฮาสิเซอร์บนนี้เลยทุกคน นี่ บนนี้มันคือน้ำไหลปลาน่าจะมาลิ้นน้ำ หาป่าบ่ อีตาถือเสพโจ๊กอย่าไปเชื่อซะ อย่าไปสิเลอ เมื่อบ้านบ่
ให้มัน บางหืดมานั้นเอา
ไม่ได้ขึ้นหาหน่อไม้บ่นาย
บ่ เดี๋ยวหายแล้วเจอทำไมแต่ที่ที่
มันมีอ้อบ่ ฮะ
เที่ยวเบ็ด
อืมหาเซอร์เบสก่อน
ได้บ่
ได้เลยหากะเซอร์ <laughs> หากะเซอร์ครั้งแรกเลยนะปีนี้นะ
เธอเธอได้ค่ะ
อีเมเท่าสาเลยเนี่ยนะใส่ปะนะ แซ่บบ่ตา
อืม แซ่บ
อย่าอย่ามาชอน
สมจะจอยบ่
สมจะจอย
<laughs> ฮะ
อย่ามาชอนชุนะ
ยังไม่ได้ยามเลยซ่อนนะ
มากก็เพิ่มมาตะเท้าเปล่า
สมจะจอย
นี่ สมจะจอย <laughs> น้ำสร้างธรรมชาติไปที่น้ำสร้างสากเอานี่ผัด เยอะคุณ เหม็น
เชื่อหรือแม่เบ็ด
ยามเอาแม่
เชื่อหรือแม่เบ็ดนะ
เออซีเซอร์ประคออยู่นี่นะ <laughs>
นี่ก็มีแค่นี้แหละเฮ้ยมันล้ำผักอ้าง
เฮ้ยเลอจะมีนะ
แค่นี้
แถวนี้บ่มีปลาคอตัวใหญ่นะ ซ่อนนั่นเจ้าน่ะบ่ถือบ่ตา
น้ำทุกคนมีน้ำน้ำน้ำเพลงหรือ
เออ ขัดฝนตกซะแต่ละทื่อ ด่างนี้ฮักซิเซฟไว้นี่ด่างที่สองทุกคน เมื่อกี้นี้อีตากับอีนายเพิ่นกำลังสิเมื่อบ้าน หน้าคือกันนี่หน้าเราอยู่หัน หน้าคอยอยู่พี่คนละฟ้า เราว่าสิบยามซ่อนเสื้อปลาคอใหญ่ นี่ด่างที่สามเฮาสิเสื้ออยู่เฮยนี่อีตาเราว่าเฮยนี่สิมีปลาคอตัวใหญ่เด้อเสื้อเล่าบ่ เออยันถือปลาเข่งหั่นแหละ สิมีปลาคอคือลาวาบ่ เบ็ดเฮาอยู่นี่ เฮาสิเสื้อบนนี้ดัง อืม ลมเย็นเลยอยู่หน้าทุกคน โง่กะฮ้องและสงสัยมันอยากกินน้ำแล้ว เดี๋ยวเราเสิร์ฟเบ็ดแล้วแล้วเราจะขึ้นไปเอาโง่กินน้ำก่อน แล้วจังลงมายาม ตอนนี้เราก็เสิร์ฟเบ็ดแล้วแล้วทุกคนเราสิเอาผักสะแงะหน้ามาล้างมือ เพราะว่ามันคาวขี้กระเดิน มันสิมีความคาวอยู่เราสิเอาอันนี้ล้างมือมาจังหอม เดี๋ยวเราสิไปหาเลาะเบิ่งเบ็ดก่อน แล้วจังขึ้น ทุกคนมีปลามาตอดเบ็ดแล้ว นี่ นี่ทุกคน ไปแล้วบ่ เอ๊ะไปแล้ว บ่ทันมันซ้ำ เป็นปลาเข่งเมื่อกี้นี้นะ นี่ด่างนี้ก็มีแล้ว นี่นี่นี่ได้แล้วทุกคน นี่ ปลาเข่งน้อย นี่เราปลดเอาแล้วทุกคนแล้วเราสิเอา ลงไปเส้มไว้บนเก้า เยื่อมันยังอยู่ มันบ่ทันได้กินซ้ำมันตอดซื่อๆ เดี๋ยวสิป่อนไว้ซ่อนนี่แล้วต้องมาเท่าเอา ได้มาแล้วตัวหนึ่งทุกคน ว่าเราบ่ได้เอาอันเซอร์ลงมาเราก็เลยป่อนไว้ซ่อนให้แล้วจังลงมาเอา ปลาโซหลายสิเป็นปลาเข่งอยู่แถวหน้าแถวนี้นะ ปลาคอมันสิบ่ค่อยถึกเด้อทุกคน เดี๋ยวเราสิลงไปกินน้ำก่อน อันนี้เป็นน้ำสร้างขุดเอง อีแม่เฒ่าหักกระสาเมื่อวานนี้มันโคตรใสเลย เย็นทุกคนนะ เป็นน้ำสร้างที่ อีพอให้เขามาซักให้ จะสิซุปให้ทุกคนเพิ่ง นี่ ใส่คือกันเลย แต่ว่ารสชาติมันบ่คือกันเด้อ อันนี้มันสิอยากจางแหน่ทุกคน น้ำสร้างก็รกๆแหน่ เพราะว่าบ่มีคนมาตักกินทุกคน น้ำมันจาง ทุกคนเห็นปลาตอดเบ็ดอีกแล้ว เดี๋ยวจักมันตอดซื่อๆหรือว่ามันถือแล้วนะทุกคน มันตอดซื่อๆมันยังบ่ทันกินเบ็ด นี่มันมาตอดที่เราดังนี้นะ นี่นี่ดังนี้ที่แล้วทุกคน เอ้า หลุดซ้ำ หลุดแล้วทุกคนปลาเข็ง นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทุกคน นี่นี่ โอ้เบิ่งหอยปะมันคักเลยทุกคน ปลาเข็งน้อย เฮาสิป้อนไว้ซ่อนนี่ทุกคน อันนี้ซ่อนของเฮาเมื่อกี้นี้อีนายยามแล้วเพิ่นว่าบ่ถือ นี่ดังทุกคนได้แล้ว หลุดแล้ว มันมาตอดเบ็ดซื่อๆ เยอะรอดแล้วด่างนี่ ตอนนี้เริ่มแดดแล้วทุกคน โง่ก็ยืนเบิ่งแนมหน้าเจ้าของอยู่ <laughs> ยังบ่มีคนเอาเฮาห่ม เดี๋ยวเราสิขึ้นเอาโง่เฮาห่มก่อนทุกคนเลย แล้วจังลงมาอีก ตอนนี้เราก็เอาโง่กินน้ำเรียบร้อยเลยทุกคน แล้วเราสิพาทุกคนลงยามเบิ่งเบ็ดว่ามันสิถือบ่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันเลย คันปลาถือเบ็ดเราสิเอามากินแลงเด้อทุกคน ตอนเที่ยงเราอั่นกินต้มหน่อไม้แล้วแหละ เราเอามาแต่บ้านเดี๋ยวปลาเราสิเอามาไว้ให้พ่อเฒ่าอยู่บ้าน พ่อเฒ่าบ่สบาย สิหามาขังไว้ให้เลาคันมันสิ <laughs> คันมันสิถือ ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วทุกคน ถ้าถือมันก็หลุดไปเบิดแล้วแหละ ปลาน้อยมันมักตอดกินตอดแล้วมันก็ไปซี้นะ มันต้องได้เฝ้าเอา แต่ว่าเราพัดต้องขึ้นไปเบิ่งโง่นำก็เลยบ่ได้เฝ้าเอา เข้านาเราใกล้ม่านแล้วเด้อทุกคน มันสิสองแล้ว อันนี้เบ็ดดังทำอิฐของเรา ร้อนแล้วทุกคน นี่ เสียไหม พยายามดักอื่นก่อน อันนี้เป็นข้าวธรรมชาติเด้อทุกคนบ่ได้เสิร์ฟปุ๋ยเลย ด่างนี้ก็ร้อนแล้ว นี่ ใช่ไหม ร้อนทุกคนด่างนี้ก็ ป่ามันตอดกิน มันตอดกินเยอะเบิดแล้ว ดังนี้ก็ร่อน ร่อนแล้วทุกคน ป่าน้อยมันมาตอดกินเยอะมันก็เลยร่อน มันบ่ค่อยมีปลาตัวใหญ่ นี่ ร่อนไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอย่างดัง ร่อนแล้วทุกคนดังนี่ นี่ ร่อนดังนี้ก็ ร่อนมาแล้วบ่ได้ปลาเลย ได้แต่ตอนอันเฮาเสียบไว้ทำอิฐทะเลปลา เดี๋ยวเฮาสิไปท่อเอาอยู่ซ่อนบนเฮา เสิร์ฟปลา นี่ เห็นกระปูทุกคน สงสัยกระปูกินปลาเฮาแหละ เดี๋ยวเฮาสิไปยามเบิ่งซ่อนอีด่างหนึ่งทุกคน ปลาเฮาเสิร์ฟไว้กับกระปูกัดเรียบร้อย <laughs> ปลาเข็งน้อยพอดีกระปูกิน น้ำมันเยอะๆไหลลงซ่อนเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง ทุกคนว่าถือบ่ ส่องเบิ่ง ถือบ่ ถือแต่ปลาเข็งที่เฮาเอาเสื้อแหละ มาฮอดนี้เฮาก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเมื่อสาวผู้ไทยในเด้อ